สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง dump truck มะนาวซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะ ลงมา รีวิวรถ เสี่ยนนท์หน่อยครับ ทีเด็ดเสี่ยนนท์ มีเด็กหรือเปล่าเนี่ยคันนี้ มีเด็กหรือเปล่า ท่อตะขอยัง ฮะ นอน วันนี้ครูโบมาหาเสี่ยนนท์ครับ ไอ้ตะขอไหน ตะขอไหน วันนี้เสี่ยนนท์จะมา modify ครับ จัดตะขอคู่ไปเลย <laughs> มันมีน่าจะมีมันมีอันใหม่กันเก่า
เอาละของกูมีกี่ตัว ก็
นี่แหละตะขอนี่แหละ มาตัวเดียวเอง
เบอร์ เบอร์อะไรวะ
น่าจะเบอร์สิบเก้ามั้ง ฝนตกไม่รู้จะไปไหนพี่น้อง ก็ ใช้วันหยุดอยู่กับครอบครัวครับ งานก็ไม่ได้วิ่งอยู่แล้ว โอ้ ขัดขัดถูถู เดี๋ยวก็เงาเอง ว้านนท์ทำไมแอร์นนท์มันเย็นเย็นมากเลยนะนี่ เนาะถ้าน้ำมันหยด
จับเจ้า
ฮะ
จับเจ้าเอซิ
นั่นแหละ ถ้ามันหยดแรงเนี่ยแอร์มันเย็นมากเลย ทีมงานนี้
ต้องหาไอ้ขวดน้ำมาใส่
ฮะ อะไรนะ
ใส่ขวดน้ำ
เอาขวดนั้นใส่เลย
ขวดน้ำกรดนะน้ำอะไรนะ
น้ำกลั่นนะ
ต้องเช็ดตอนเช้าอ่ะเนาะ น้ำค้างมันจะได้ลงอ่ะมันจะได้เช็ดได้
ไม่ถ้า มันต้องให้แบบ แดดแดดนิดนิด แบบ สลัวสลัวแบบน้ำค้างนิดหน่อยอ่ะ โอ้ โอ้คันซีไม่ล้างเลย
ไหน
เห็นไหมนะโอ้มองไปโอ้โห ไม่เด่นเลยอ่ะ พี่รู้แล้วว่าเองใส่ไฟตรงนั้นอ่ะ
อะไร
พี่รู้แล้วไฟอะไร
ไฟไฟข้างอ่ะ
เออไฟข้าง ที่มองดูเอ้ามันเป็นไฟข้างดีหว่า
<laughs>
ตอนลงมองให้พี่เลยมองดู เมื่อวานก็โอ้ เจ้าอามน้อยดึงก็ไม่ขึ้นครับ เจอเป็นไงล่ะ เจอพลังอะไรนะ พลัง เอช โอ เจ็ด ดี ลากซะจน ชอบแกล้งนะพี่น้องนี่ผมจะบอกให้ฟัง ผมให้ผมมาดึงปุ๊บ ดึงเบรกมือ
โอ้มันไม่ลืมเนาะ
ดึงเบรกมือไว้ครับ แล้วก็เหยียบคลัตช์อีกแล้วก็ชอบเหยียบคลัตช์ไม่พอแล้วก็ไม่ยอมเบิ้ลคันเร่งเลยนะ เช็ดเช็ดขัดขัดโถโถ ไหนเปิดดูตู้ฝั่งซ้ายนี่มีใครนั่งหรือเปล่า โอ้ ผมว่าแล้ว คุณครูต้องมาสอนเด็กนักเรียนแน่นอนเลย โอ้ สมพ่อจะเข้าไปดับเครื่องไหม ที่
โอ้ไปว่ากันเลยไม่รู้รถตัวเองเหรอ
รถพี่นะ
เออ
รถพี่ไม่มี รถพี่มีเด็กดิ รถเองก็ไม่มีเด็กมีแต่คุณครูเตอ ไม่มีตำหนิเลยนนท์ ไม่มีเลย ไหนว่าตำหนิตรงไหนที่นนท์ว่า
ยังไงเห็นไหม
โอ้
มันเป็นเส้นเนี่ย
ไหนเส้นไหนวะ
เนี่ยมองเลยเลยมันจะเป็นเส้นตรงเนี้ย เนี่ยเส้นนี่เห็นไหม
อ๋อนิดเดียว
มองไม่รู้หรอกนี่
ไหน
ใหญ่ตรงนี้ต้องขัด
อ๋อไอ้สนิมนะ
ไหนมันเป็นดำๆ
มัน มันเหมือนกับรอยขูดเหรอ
ไอ้ข้าว
กินอะไร
ตั้งศูนย์สองล้อโอเค
มันเท่ากันไหมนี่นนท์ อันนี้จอดเสมอไหมเนี่ย
ข้างเนี่ยสูง
แต่เหมือนเหมือนฝั่งซ้ายสูงแล้วเนี่ย
สูงมันสูงเป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ไหม
เปลี่ยนแนวใหม่หน่อยเปลี่ยนข้างใหม่ข้าง แนวมัน
มันล้าวเหรอ
ไม่แนวมันผุอ่ะ
อ๋อ
ไม่แนวมันหักไอ้ตรงมันเหมือนเป็นอะไรวะตรงใส่ลูกยาง
ไอ้ตรงคอ ไอ้ตรงคอมันนะ
เออมันหัก
หักตัวหนึ่งก็เลยใส่เป็นของไทยบ่แหนบไทยบ่
ไม่แหนมนอกนี่แหละของพี่อัด ที่เขามาจากเชียงกง
อ๋อพี่รู้แล้วนนท์ทำไม ทำไม บางฝุ่นนนท์มัน มันใหญ่มันดูเหมือนมันใหญ่เพราะว่า
เออ
ของของไม่กล้าเนี่ยมันจะตรงครับมันจะตรงหัวมันจะตรงลงมาเลยแต่ถ้าเป็นของพวกสมอมันจะ มันจะบานเนาะข้างล่างมันจะใหญ่ มันเลยมันมันก็เลยมองดูเหมือนบางฝุ่นมันเล็กครับ ไม่รู้จะไปไหนพี่น้องเอ้ย ไปไปหากินข้าวกันครับ
ตั้งศูนย์
ฮะ
มันต้องแกะแกะที่หนองไหมวะ
แกะออกดิ
บอก
เออ ถ้าไม่แกะออกมันก็อยู่งั้นแหละ
ไม่ เราไปตั้งศูนย์ถ่วงล้ออ่ะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรหรอก
ตั้งศูนย์ตรงล้อเขาเขาก็แค่ดึงเองแต่ว่าต้องแกะออกแล้วเฮ้ย
มันจะ
ไอเขาเขาไม่ได้หมุนล้อดูที่ไหน
บอก
เขาก็เอาตลับเมตรวัดหน้าหลังแล้วเขาก็คลาย คลายไอตัวเนี้ยออกให้มันนี่กันเฉย
ไม่มันเป็นอย่างเงี้ย ต้องมันต้องไปตั้งศูนย์เนาะ
มันทรายบ่
เออ
เวลาวิ่งใช่ไหม
ต้องไปถ่วงล้อใช่ไหม
อ๋อลูกหมาก
ไม่ไม่เกี่ยวลูกหมามันแน่น ที่จานบอกเป็นกับกระทะกระทะมันคด กระทะมันแบบไม่วงกลม
เออ นนท์ก็สลับกระทะว่ะ เอา เอากระทะ อันนี้ไปไว้หลังแล้วเอาหลังไว้หน้า
เราไปสลับ
เออ อันนี้จะเป็นกรองใหญ่ครับ อูอูเดียวกันกับตรงที่ที่ที่เราจับดูของร้านช่างนั่นบอก จะเป็นกรองสองเจ็ดครับคันนี้ ไปไปก่อนเลย ฮะ กินอยู่ร้านนี้แหละ คนดำหน่อยคนดำหน่อย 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 รอครับรอครับทีมงานนี้ ทีมงานรถรอ ใส่ยุ่นครับ บริษัทดินด่วน